สวัสดียามกลางวันเด้อ วันนี้พามารับลมเย็นๆกลางทุ่งนานะคะ บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ลมเย็นสบายเลยนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แต่ก็อึมครึมอยู่นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่หญ้านะคะเพื่อนๆ แต่ตระกูลหญ้าเนาะ วันนี้มาตัดข้าวนะคะ ตัดข้าวดูสิคะเพื่อนๆ นาไม่มีน้ำเลยนะคะ อันนี้คือนา นา นา นาที่สูงสูงนะคะ นาที่สูงสูงเนาะ เนี่ยตัดไปแล้วยังไม่เสร็จนะคะ ตัดไม่เสร็จ นี่ไงคนขยันของเรา สวัสดีค่ะ คุณตาคนขยัน นะ คุณตากำลังตัด วันนี้ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดข้าวแทนนะคะ ตัดเพื่อจะให้งอกใหม่นะคะ ให้สวยงามนะคะ นะ ไปดูอุปกรณ์กันของคุณตาสิ อ๋อ วันนี้ โอ้โห ถ่ายท่ามกลางทุ่งนานะคะ มองกล้องไม่ค่อยชัดเลยนะคะ เพื่อนๆ ตาก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ตัดไปได้ประมาณสอง สองวันนะคะ ก็จะงอกขึ้นแบบนี้นะคะ งอกขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้ใบสีสวยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนจะรู้เหมือนกันนะเนาะ วายก็พูดไปตามที่วายเห็นนะคะ ก็ตัดไปแล้วนะคะ ทีนี้จะงอกงามขึ้นมาสวยงามเลยนะคะ ส่วนที่ตัดก็คือเอาไปให้วัวควายนะคะ เพราะว่าหญ้าไม่มีให้วัวควายแล้วนะคะ ฟางที่เตรียมไว้ก็ร่อยหรอลงแล้วนะคะ ก็ต้องเป็นการทุ่นกำลังแรงอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือตัดใบข้าวที่ยาวๆนะคะ ไปให้วัวควายนะคะ อ่ะ คุณตาตัดแล้วคุณตาก็กวาด กวาด แต่ก็แปลกนะคะ ว่าฟางข้าวเนี่ย ใบข้าวเนาะ มันจะเป็นหญ้า เมื่อแห้งแล้วนะคะ หญ้าเนี่ยไม่ค่อยกินนะคะ แต่ถ้าเป็นใบข้าวเนี่ย แห้งกินนะคะ ก็คือเป็นฟางนะคะ เพื่อนๆ สรุปแล้วก็คือเป็นฟางนะคะ ฟางข้าว ดีๆนี่เองนะคะ อ่า ก็จะยังใบเล็กนะคะ ใบเล็กๆอยู่นะคะ ก็ทำไงได้นะคะ เพราะว่าไม่มีหญ้าเนาะ ฟางก็เก็บไว้ช่วงเนาะ ช่วง ช่วงนู้นแหละ ช่วงน้ำ น้ำหลากมานู่นแหละเนาะ ต้องประหยัดฟางเหมือนกันนะคะ ฟางก็แพงนะคะเพื่อนๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ โอ้โห นก เปลี่ยนเลือกแป๊บนึง นกไก่นานะคะ ตาเป็นนกไก่นาบ่นั่นตา เออ เออ คุณตาบอกว่า เออ คนทำงานอยู่มาถาม โอ้ตัวเบิ่มเลย ตาจับมาลาบแม่ตา โอ้สวยสวย นกไก่นานะคะเพื่อนๆ มองเห็นไหมคะไวๆสุ่มกล้องนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เพราะว่า อืมแดดมันก็มีแดดนะคะ แต่อยู่ทุ่งนาเนาะ มันแจ่มเลยมันเลย อืม แจ่มเลยโคตรอุตส่าห์ว่าจะจับนกไก่นานะคะโน่นเข้าไปในป่าข้าวแล้ว เดี๋ยวนู่นเลยตัวหนึ่ง โอ้ทำไมจะเห็นเนาะ ไม่เห็นนะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวแดงๆอ่ะ ไวไม่นะตะกี้ไวๆ ลมแรงโต้ง จะลอยแล้วนี่ <laughs> จะลอยแล้ว ลมแรงมากนะคะเพื่อนๆ โอ้ นกไก่นา ซูมละอ่ะ กลับมาที่เดิมนะคะ มาชมคุณตา กวาดใบข้าวต่อนะคะ โอ้ ลมกลางทุ่งนี่แรงจริงๆเลยนะคะ โยกตัวเลยนะคะ น้ำหนักเราเนี่ย อืม ไม่มีน้ำเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้าข้าวนะคะ ที่จะถอนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลงไปดู ตรงนี้เป็นกล้าข้าว นี่ตัดแล้วนะคะ พอตัดแล้วนะ ก็จะเป็นใบ ใบ ใบข้าว ถ้าแห้งเนี่ยวัวควายชอบเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นฟางเนาะ ก็ผสมกับ ผสมกับหญ้า แต่ส่วนมากจะเป็นใบข้าวนะคะ เนี่ยส่วนข้าวที่ตัดแล้วนะคะ ก็จะเป็นตอประมาณ ตอประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็จะงอกขึ้นใหม่ จะงอกขึ้นใหม่ คุณตาก็เหนื่อยนั่ง นั่งบ้างยืนบ้างนะคะ ยืนบ้าง ยืนบ้าง แล้วก็ล้มตัวลงเองนั่งแล้วก็ ถอนหญ้าไปด้วยนะคะ คนอะไรขยันก็ขยัน ขยันมาก ดูกล้องไวๆโดนลมนะคะ โยกเยกเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาชมคุณตานะคะ ให้กำลังใจคุณตา ตัด ตัดอะไรอะ ตัด ตัดยอดข้าว ใบข้าวดีกว่านะ ตัดใบข้าว เราจะสุ่มนกไก่นาทางโน้นนะคะ อู้ตัวใหญ่จริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ดูดู นู่นอีกตัวนึงกำลังลงมาหากันละน่ะเขาได้แมงแล้ว เขาได้แมงแล้วนะคะ เราไปใกล้เขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเนาะ เราก็แอบดูเขาตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมเนี่ย ทำไมจะเห็นไวๆไม่เห็นเลยนะคะ เอาวางกล้องตรงๆไปแล้วนะ ไหนสุ่มดูดิ อยู่ไหนเออโอ้เห็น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  เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ ลมปะทะกล้อง ไหวเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย ไหนนะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะ ตัวหนึ่งมามุมนี้นะคะไม่ค่อยได้ออกมา ตัวหนึ่งกำลังบินลงมา ทั้งหมดตอนนี้มีสามตัวนะคะ ทั้งหมดมีสามตัว โอ้ตัวใหญ่เลยตา ตาตัวใหญ่ใหญ่ตา ดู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 มันเริ่มเลย นู่นตัวบักใหญ่หนึ่ง อือหือ ระดับไก่แจ้เลยนะนั่นน่ะ อ้วนปุ๊กปุ๊กเลย อ่า ย้อนกลับมาชมคุณตากำลังถอนหญ้าต่อนะคะ อ่า กล้องเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะ โอ้ย ลมลมลม ไปละ <laughs> จะลอยแล้ว จะลอยแล้ว จะลอยละ อ่ะ ดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะ จบคลิปนี้นะคะ คุณตาตัดหญ้า ทีนี้คุณตาจะใช้กระสอบแล้วนะคะ จะใช้กระสอบ โอ้ มา เอา มา ดึงมา ดึงมา เก็บ เก็บใบข้าวละ จะเก็บใบข้าวใส่กระสอบเอาไปไว้ให้วัวควายที่ อ่า คอกใน ในบ้าน ในหมู่บ้านนะคะ ช่วยคุณตาไม่ได้หรอก เดี๋ยวคุณตาจะตีมือ อย่ามายุ่ง วุ่นวาย อย่าวุ่นวาย พอเห็นใบวายมาคุณตาอยากจะวิ่งหนีเลยคุณตาบอก เจออีกแล้ว คุณตาบอก <laughs> คุณตาบอกว่า เจออีกแล้ว เข้ากล้องจนชินใช่ไหมตา เข้ากล้องไวๆจนชินละ ตาเลยไม่กลัวกล้องแล้วนะคะ ตาคนขยันนะคะ สนุกสนานเฮฮาในกลางทุ่งนานะคะเพื่อนๆ ไวๆสไตล์บ้านๆนะคะ อยู่กับท้องไร่ท้องนานะคะ ตัดเสร็จแล้วจะทำยังไงต่อ เก็บใส่ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยนี่ก็ดีจริงๆเลยนะ ใช้ทำประโยชน์อะไรได้มากมาย อืม ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชม ไวๆสไตล์บ้านพาชมทุ่งนาพาเพลินนะคะ ชมคุณตาตัดยอดใบข้าวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ